เรื่องนี้ต้องบอกว่าโสดและรวยมากนะครับเพราะว่าปปช.เนี่ยเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับปรากฏว่า บัญชีทรัพย์สินของบิ๊กป้อมแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งหมด87ล้านบาทแล้วก็มีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะสตางค์
757 บาทค่ะ เป็นเงินเบิกเกินบัญชีนะคะ ก็ล่าสุดค่ะ ปปช.ก็ได้มีการเผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายรายนะคะ และสำหรับรายชื่อที่น่าสนใจค่ะ ก็เป็นรายชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ที่มีการเปิดเผยว่าแจ้งสถานะโสด มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 87 ล้านบาทนะคะ ก็มีนาฬิกา 1 เรือนค่ะ มูลค่า 15,000 บาท แหวน 9 วง มูลค่า 1.3 แสนบาทนะคะ แล้วก็พบว่าปี 64 เนี่ย มีการถอยรถจากัวนะคะ มูลค่า 4 ล้านบาท ส่วนปี 65 ค่ะ ก็มีการถอยรถเบนซ์มูลค่า 2.5 ล้านบาทค่ะ
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะบิ๊กป้อมลุงป้อมของเรานี่ทำไมเหลือนาฬิกาอยู่เรือนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ยี่ห้อ TW Steel
1 เรือนมูลค่า 15,000 บาทค่ะ
นะครับอันนี้ก็ตามรูปเลยนะอันนี้รูปตอนถ่ายหาเสียงเป็นไงสตางค์วัยรุ่นไหมบิ๊กป้อม
ค่ะ ยังดูแข็งแรงอยู่นะคะ
ลุงป้อมนะครับ แจ้งสถานะโสดและรวย87ล้านบาทเหลือนาฬิกาแค่เรือนเดียวอันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อมนะครับรอปรับครม.รอบนี้เห็นมีข่าวปล่อยมานะครับว่าอาจจะได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงหรือไม่เดี๋ยวรอติดตามคาดว่าอีกไม่นานหลังจากนี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับ